ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม ภูเก็ตได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งไข่มุกอันดามัน เป็นจังหวัดเดียวที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีอารยธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนาน ด้วยเหตุนี้ภูเก็ตจึงเป็นจุดหมายสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกให้มาสัมผัสความงามของอัญมณีแห่งอันดามัน หากพูดถึงทำเลที่ตั้ง ตำบลป่าตอง ตั้งอยู่ในอำเภอกะทู้ ทางฝั่งตะวันตกของเกาะภูเก็ต ห่างจากตัวเมืองประมาณ 16 กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศทั่วไปเป็นเทือกเขา ทางด้านทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้ ทอดตัวโค้งโอบล้อมอ่าวป่าตอง ส่วนทางด้านทิศตะวันตก เป็นเชิงเขาที่ราบลุ่มต่ำ และหาดทรายธรรมชาติที่สวยงามเลื่องชื่อ ในอดีตนั้น ป่าตองมีอาณาบริเวณเป็นทุ่งนากว้างใหญ่ ประชาชนส่วนใหญ่สร้างบ้านเรือนกระจัดกระจายอยู่ตามเชิงเขา ชาวป่าตองประกอบอาชีพเกษตรกร ทำนา ทำสวน และประมงพื้นบ้านเป็นหลัก ดำรงชีวิตด้วยการพึ่งพาธรรมชาติ มีความเป็นอยู่อย่างสงบเรียบง่าย กระทั่งเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2502 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนป่าตอง เป็นการส่วนพระองค์ โดยทรงประทับรอยพระบาทครั้งแรก เป็นปฐมฤกษ์ ณ ชุมชนบ้านหมอน เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ชาวบ้านตำบลป่าตอง และท่านพระครูพิสิทธิ์กรณี หลวงพ่อเขี้ยว เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีวงศ์ในสมัยนั้น ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างอนุสรณ์สถานขึ้นด้วยหินอ่อนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณ 1 เมตร สูง 1.5 เมตร ทับรอยพระบาทไว้ ต่อมาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2510 สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี พระอัยยิกา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จมายังอนุสรณ์สถานแห่งนี้ พร้อมทั้งได้ทรงลงพระปรมาภิไธยไว้ และเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2511 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนป่าตองอีกครั้ง โดยทรงลงพระปรมาภิไธยไว้ ต่อมาภายหลังได้มีการขนานนามอนุสรณ์สถานแห่งนี้ว่า ราชปาฐานุสรณ์จากการเยือนเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ครั้งแรก ในวันที่ 11 มีนาคมของทุกปี จะมีการจัดพิธีสมโภชราชปาฐานุสรณ์ขึ้น เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งถือเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ได้จัดสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน กาลเวลาที่ผันผ่านจากเรือกสวนไร่นา และวิถีชีวิตที่พึ่งพาตนเองเป็นหลัก ความเจริญด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ได้นำพาป่าตองให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชน เป็นฐานเศรษฐกิจหลักของประเทศ นำพาความสุขและรอยยิ้มให้แก่ทุกชีวิตในป่าตอง เทศบาลเมืองป่าตอง มีพื้นที่ในความรับผิดชอบ 16.4 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรรวม 18,596 คน ชุมชนในเทศบาลเมืองป่าตองจำนวน 7 ชุมชนได้แก่ ชุมชนบ้านมอน ชุมชนชายวัด ชุมชนบ้านสายน้ำเย็น ชุมชนบ้านนาใน ชุมชนบ้านโคกมะขาม ชุมชนบ้านกะหลิม ชุมชนหาดป่าตอง ปัจจุบัน เทศบาลเมืองป่าตอง ได้ดำเนินการภายใต้การบริหารงานของนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีเป็นนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง คณะผู้บริหาร ฝ่ายข้าราชการการเมือง ประกอบด้วย นายวีรศักดิ์ขมิ้นทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายกิติสันคุรุ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายวีรสิทธิ์สมบัติที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายรักศักดิ์หนูเชษฐ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายทัชพลขมิ้นทอง เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง แบ่งเป็น 3 เขต เขตละ 6 คน รวม 18 คน โดยมีนายณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง นายกอบชัย ตรึกตรองกิจ รองประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ฝ่ายข้าราชการประจำ มีนางวิภาจันทอง เป็นปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง และนางสมจิตลิ้มพัฒนาวงศ์เป็นรองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลเมืองป่าตอง ประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆ ดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล สำนักคลัง สำนักการศึกษา กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่างสุขาภิบาล กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองสวัสดิการสังคม หน่วยตรวจสอบภายใน กองการเจ้าหน้าที่ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง ดังนี้ โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตอง บ้านสายน้ำเย็น จัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนระดับอนุบาลจำนวน2แห่ง โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง1โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง2สอนหลักสูตร Mini English Program และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองป่าตอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองป่าตอง2วิสัยทัศน์การพัฒนาของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง ภายใต้การนำของนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พลิกฟื้นป่าตอง เป็นเมืองที่ไม่มีวันตาย ป่าตอง City Never Die ประกอบด้วยนโยบายการพัฒนา 6 ด้าน ดังนี้ นโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน มุ่งพัฒนาปรับปรุง ไฟฟ้า ถนน ทางเท้า และระบบการจราจรให้ได้มาตรฐาน ก่อสร้างปรับปรุงระบบระบายน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมเมือง ตลอดจนจัดหาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างถาวร นโยบายการพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสังคม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมวันสำคัญ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม การแข่งขันกีฬา การออกกำลังกาย การดูแลผู้สูงอายุ การฝึกอาชีพแก่ผู้ว่างงาน การรณรงค์ป้องกันภัยจากยาเสพติด นโยบายการพัฒนาด้านการศึกษา พัฒนาและยกระดับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตองให้ได้มาตรฐาน เยาวชนทุกคนได้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน พัฒนาการศึกษาในทุกด้านแก่คนทุกวัย เพื่อมุ่งสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ นโยบายการพัฒนาด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองป่าตองอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นโยบายการพัฒนาด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว พัฒนาและส่งเสริมอาชีพของชุมชน ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย รวมทั้งผลักดันให้ป่าตองเป็นเมืองจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และเป็นศูนย์กลางการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ นโยบายการพัฒนาด้านการบริหารจัดการ บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ให้มีความพร้อมทุกๆด้าน ตลอดจนพัฒนาป่าตองเป็น smart city เมืองแห่งเทคโนโลยีอัจฉริยะ และการบริการที่ทันสมัย
คณะผู้บริหารได้มีการวางแผนการพัฒนาเมืองป่าตอง โดยมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน สร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมแก่เด็กและเยาวชน พัฒนาฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม สถานที่ท่องเที่ยว เพื่อสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนและดูแลเมืองป่าตองกันอย่างเต็มที่ พร้อมเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชน ป่าตองเมืองไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้ประชาชนได้รับการดูแลครอบคลุมทุกด้าน ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีแก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ มุ่งเน้นการฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจ และกระตุ้นการท่องเที่ยว ภายใต้นโยบายพลิกฟื้นป่าตอง เมืองที่ไม่มีวันตาย ป่าตอง City Never Die